สวัสดีค่ะ ก่อนที่ทุกท่านจะได้รวมใจหยุดนิ่ง ปฏิบัติธรรมพร้อมๆกัน ในช่วงเวลาแห่งความสว่าง เวลาธรรมกาย มีโอวาทธรรมอันทรงคุณค่าของหลวงพ่อธัมมชโย มาให้ทบทวนกันค่ะ ในเรื่องกฎที่ต้องรู้ ไม่รู้อันตราย กฎแห่งกรรมเป็นกฎที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้ ไม่รู้ก็ไม่ได้ ไม่รู้ก็ดำเนินชีวิตผิดพลาด ต้องศึกษาให้รู้เป็นเรื่องสำคัญ เพราะเราตกอยู่ภายใต้ Law of Karma กฎแห่งการกระทำทางกาย ทางวาจา ทางใจ ไม่ว่าดีหรือชั่ว ล้วนมีผลทั้งสิ้น ถ้าชั่วก็มีผลไปอบาย ถ้าดีก็มีผลไปสุคติ ที่ไปอบาย อุปมาเหมือนฝุ่นในผืนปฐพี ไปสวรรค์ อุปมาเหมือนฝุ่นในเล็บมือ เพราะไม่มีความรู้เรื่องกฎแห่งกรรม จึงดำเนินชีวิตผิดพลาดไปอบาย ไปถึงตรงนั้น ไม่มีสิทธิ์คิดอะไร ไม่มีสิทธิ์แม้แต่จะพูดว่า รู้อย่างนี้ ไม่รู้ด้วยว่าทำไมถึงมาอยู่ตรงนี้ พอลงมาก็ตุ๊บลุยกันเลย ไม่ได้พูดคุยกันก่อน ไม่มีการผลักอก หรือเจรจาให้เกิดอารมณ์ ไม่มีนะ มาถึงก็ลุยกันเลย และอย่างยาวนานทีเดียว เพราะฉะนั้นเมื่อชีวิตเสี่ยงอยู่แล้ว เราไม่ควรจะเสี่ยงกันต่อไป ด้วยการมาศึกษาความรู้สากลที่ทุกคนศึกษาได้ ไม่ว่าจะเป็นเชื้อชาติ ศาสนา หรือเผ่าพันธุ์ใด นั่นคือ Law of Karma ให้ไว้เมื่อวันที่ 27 กรกฎาคม พุทธศักราช 2548 จากหนังสือคำสอนคุณครูไม่ใหญ่เล่มหนึ่ง หน้า 14 ถึง 15 ปฏิบัติธรรมในครั้งนี้ให้ได้พบดวงธรรมที่สว่างไสวและองค์พระภายในกันทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ